วอนเร่งแก้ชาวนาโอด ขาดทุนตั้งแต่อยู่ในนา ราคาข้าวตกต่ำเหลือตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย วอนภาครัฐชาวนาอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทฝากถึงรัฐบาลเรื่องปัญหาชาวนาที่ยังยังคงมีปัญหาในกรณีราคาข้าวที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้ชาวนาทั่วประเทศ เพราะราคารับซื้อข้าวเปลือกตกต่ำเนื่องจากครึ่งปี โดยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทโรงสีได้ลดราคารับซื้อจากเดิมเคยประกาศไว้ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ล่าสุดเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ดังนั้นจึงวอนภาครัฐซอยเหลือ เพื่อพยุงราคาข้าวให้ดีกว่านี้ เพราะราคา ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย ถูกหักค่าความชื้นแล้วจะเหลือตันละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันมื้อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ช่วงนี้ราคามันสำปะหลังปรับขึ้นรายวันพี่น้อง กิโลกรัมละห้าสตางค์พี่น้องป๊าดและกับพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกมันสำปะหลัง ที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยพี่น้อง ประเทศไทยย้ำประเทศไทยจะมีมันมาตาไสมาขายพี่น้อง เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูเพาะปลูกมันสำปะหลังหลายๆแปลงเพิ่นก็เริ่มเพาะปลูก ส่วนที่มันมีในท้องตลาดนั่นเป็นมันนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง สาเหตุที่เฮ็ดให้ราคามันสำปะหลังในประเทศไทยราคาตกต่ำกว่าปีที่แล้วก็เพราะว่านำมันเข้าจากต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในราคาต่ำและก็เลยส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรที่เพาะปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง โอ้ย ถึงจะขึ้นกิโลกรัมละห้าสตางค์พี่น้องเกษตรกรที่ผู้ปลูกมันสำปะหลังกะบ่มีมันมาขายหรอกมามื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางยางพารามื้อนี้แนวโน้มปรับลดลงพี่น้องบ่ว่าจะเป็นยางก้อนถ้วย ยางแผ่นดิบคุณภาพดีแล้วก็ยางแผ่นรมควันมื้อนี้ราคาปรับลดลงพี่น้อง ราคาน้ำยางสดมื้อนี้ราคากะยังคงที่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ส่วนยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มื้อนี้ปรับลดลง หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมเหลืออยู่ ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมราคาเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นบ่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ปรับลดลง หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมราคาเหลืออยู่ หกสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันชั้นสามบ่อัดก้อนมื้อนี้กะปรับลดลง หนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม ราคามื้อนี้ หกสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมพี่น้องก็ถือว่าราคายางพาราประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนราคาปรับลดลงราคาคงที่คือน้ำยางสดพี่น้อง ตกมาปีนี้พี่น้องโอ้ยพืชผลทางการเกษตรบ่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคามันตกต่ำยังส่งผลกระทบมาต่อราคายางพาราราคาปาล์มน้ำมันพี่น้องราคาช่วงนี้ผลไม้ตามฤดูกาลบ่ว่าจะเป็นเงาะ ทุเรียนมังคุดกะราคาตกต่ำกว่าปีที่แล้วเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนพี่น้องโอดโอยราคาต้นทุนกับค่าจ้างคนเก็บบ่แทบจะบ่คุ้มกับทุนพี่น้องบางสวนเพิ่นก็ปล่อยให้มังคุดแห้งดำหล่นไปเองอ้าวปอหน่อยก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเกษตรกรสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ